แด่นักสร้างบารมี ขุมทรัพย์ทางปัญญา ชุดบทฝึกผู้นำ งานสร้างบารมีสำเร็จได้ด้วยการทำงานเป็นทีม โอวาทพระเดชพระคุณพระราชภาวนาจารย์ วิพเดชทัตตชีโว ในวาระวันคล้ายวันเกิด วันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เกือบทุกปีที่ใกล้จะถึงวันคล้ายวันเกิด หลวงพ่อจะต้องแบ่งเวลาอย่างน้อย สามถึงเจ็ด วัน ไปนั่งสมาธิอย่างต่อเนื่อง เพื่อทบทวนดูตัวเองบ้าง เพื่อดูหมู่คณะบ้าง ว่ามีข้อเด่นข้อด้อย ควรปรับปรุงแก้ไขให้ดียิ่งขึ้นไปอย่างไรบ้าง ทำอย่างนี้ติดต่อกันมานับเป็นสิบสิบปี บางปีถ้างานไม่ยุ่งมากนัก หลวงพ่อจะหาเวลาไปเทศอบรมเป็นกลุ่ม ให้กับพระเณรบ้าง อุบาสกอุบาสิกาบ้าง อาสาสมัครบ้าง ซึ่งมีธรรมชาติของงานแตกต่างกันไป โดยพยายามให้ข้อคิด ให้กำลังใจ ให้ข้อแก้ไขปรับปรุงตามที่พอจะมีโอกาส สิ่งที่สำคัญคือ หลวงพ่อจะเปิดโอกาสให้ผู้ที่อยู่ใกล้ชิด ได้วิจารณ์หลวงพ่อให้ฟังบ้าง ทั้งในแง่บวกและแง่ลบ โดยถือว่าหลวงพ่อได้บำเพ็ญตัวเอง เป็นกัลยาณมิตรให้กับลูกๆ ให้กับหมู่คณะมาตลอดทั้งปีแล้ว เมื่อถึงสัปดาห์สุดท้ายของปี ก็เปิดโอกาสให้ลูกๆ ได้ช่วยเป็นกัลยาณมิตรให้หลวงพ่อบ้าง เพราะคนเราแม้จะวิเศษอย่างไรก็ตาม ตราบใดที่ยังไม่หมดกิเลส ข้อบกพร่องจะมากน้อยก็ต้องมี สิ่งที่เขาวิจารณ์ก็มีทั้งผิด มีทั้งถูก และทั้งที่เขาเข้าใจผิด หลวงพ่อเลยถือโอกาสนี้อธิบายขยายความ ให้เขาเข้าใจถูก แล้วก็ได้ข้อคิดกลับมาว่า ขนาดลูกเราอยู่ใกล้ๆอย่างนี้ ยังมีโอกาสเข้าใจเราผิดตั้งมากมาย ต่อแต่นี้เราจะคิด จะพูด จะทำอะไรก็ตาม ต้องคิด ต้องพูด ต้องทำให้ระมัดระวังยิ่งยิ่งขึ้นไป พูดง่ายๆคือ เอาข้อผิดพลาดที่ตัวเองทำไว้ และลูกๆที่ใกล้ชิดทำไว้ มาเป็นครูเตือนสติตัวเอง แล้วแก้ไขปรับปรุงกันไป ในข้อที่เขาวิจารณ์มาว่าถูก ว่าดี บางทีสิ่งที่เขาชมมานั้นผิดทั้งเพเลย ตรงนี้อันตราย ฟังแล้วก็ตกใจ หลวงพ่อต้องมาอธิบายให้เขาเข้าใจว่า นี่คือข้อน่ากลัวที่จะต้องรีบรู้และรีบแก้ไข ถ้ารู้ตัวตั้งแต่ต้นปี คงแก้ไขไปได้ตั้งมากแล้ว แต่นี่เขาหลงผิดเอามาชื่นชม ไม่รู้มีใครมาทำตามแบบนี้ไปมากมายเท่าไหร่แล้ว ส่วนที่ทำดีเอาไว้ เขาชื่นชมกันถูกต้อง หลวงพ่อก็โมทนากับเขา ที่เขามองเห็นถูกต้องตามความเป็นจริง แล้วก็พยายามที่จะปรับปรุงให้มันยิ่งยิ่งขึ้นไป พูดง่ายๆ ถูกเป็นครู ไม่ใช่ผิดเป็นครูได้อย่างเดียว ถูกนั่นแหละ เป็นครูยิ่งขึ้นไปอีก ตรงนี้ขอฝากเอาไว้เป็นข้อคิดประการแรก